สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับ ความรักล้วนๆนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยได้รับฟังกันนะครับ ว่าจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ ดาวคู่ครองคนรักของชาวลัคนาราศีกุมก็คือ ดาวพระอาทิตย์นะครับ กุมอยู่ใน เรือน ของราศีกุมเองก็เรียกว่าเข้ามาทับลัคนานะครับ แต่ว่ามีตำแหน่งเป็นปะ เรียกว่าคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดาวประจำตัวดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวคนรักคู่ครองเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปะ ก็เรียกว่าคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเรียกว่ายังมีความไม่ค่อยจะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการเข้ามา อาศัยพักพิงอยู่กับชาวลัคนาราศีกุม หรือเป็นการคบหาสมาคมกันในเบื้องต้นนะครับ ยิ่งกับคนซึ่งเป็นคนโสดของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในช่วงนี้เนี่ย มีเกณฑ์ที่เรียกว่าชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยจะพบคนรักคู่ครองในที่ที่ทำงานนะครับ หรืออาจจะพบรักกับคนรักคู่ครอง ซึ่งเรียกว่า มีการพบปะพบเจอกันในเรื่องของการกระทำบางสิ่งบางอย่าง หรือพบเจอกันในการเดินทางนะครับ ตรงนี้เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา ซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในราศีกุมเนี่ยในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7เนี่ยนะครับ เรียกว่าอยู่ใน นวางที่ไม่ค่อยจะดีกับดวงชะตาสักเท่าไหร่ เรียกว่าอยู่ในนวางดีแต่ก็ติดพิษนะครับ แล้วก็พอมีการเปลี่ยนนวางของดวงชะตาเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในนวางที่เป็นนวางค่อนข้างจะ มีความรุนแรงนิดนึงนะครับ ตรงนี้อาจจะมีเรื่องราวของความรักเนี่ยที่ซึ่งเรียกว่าอาจจะเกิดพบรักแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันนะครับ หรือมีการช่วงชิงคนรักเนี่ยมาจากบุคคลอื่น ก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับ และความรักนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่8ไปเนี่ยจนถึงวันที่15เนี่ยถือว่าเป็นความรักที่เรียกว่ามีความคล่องตัวดีขึ้นนะครับ มีเรื่องราวมีปัญหาต่างๆ ที่จะต้องมาขบคิดแก้ไขปัญหาหรือมีการพูดจาตกลงกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้าของชีวิต หรือเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ สร้างความเป็นปึกแผ่น สร้างหลักฐานต่างๆนะครับของชาวลัคนาราศีกุมเอง และในวันที่ 15 มีนาคมนะครับ ดาว คนรักคู่ครองดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะมีการยกย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าดาวคนรักคู่ครองยกย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับ ในช่วงที่ยกย้ายเข้าไปก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วย ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องเรียกว่าอาจจะ มีการเริ่มต้นใหม่นะครับกับใครบางคนเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงนี้หรือในช่วงแรกที่มีการคบค้าสมาคมกับใครบางคนมาเนี่ยเรียกว่าก็จะมีการพูดคุยกันแล้วนะครับตกลงกันแล้วว่าเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างซึ่งบางอย่างอาจจะยังไม่มีความลงตัว แล้วก็มีการคุยกันว่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะมีการ โยกย้ายนะครับ ที่อยู่อาศัยนะครับของคนรักคู่ครองมาอยู่ร่วมกับชาวลัคนาราศีกุมเองหรือชาวลัคนาราศีกุมเองอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงยกย้ายตัวเองเนี่ยไปอยู่ร่วมกับคนรักคู่ครองก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับในช่วงเวลานี้เรียกว่าความรักซึ่งดาวคนรักคู่ครองเนี่ยพอยกเข้าสู่ราศีมีนแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยกำลังจะได้ตำแหน่งอุดด้วยในช่วงระยะเดือนต่อๆไป ความรักก็อยู่ในเรียกว่าเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีกับดวงชะตานะครับในช่วงนี้เป็นความรักที่เรียกว่าเป็นความรักค่อนข้างจะมีความยิ่งใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นความรักที่เรียกว่า มีความลงตัวมีความสำเร็จนะครับมีความราบรื่นของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับตั้งแต่ช่วงวันที่15เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนเรียกว่าความรักมีความสดใสนะครับ มีเกณฑ์ดีนะครับประสบความสำเร็จเรื่องความรักได้เป็นอย่างดีทั้งคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็คนที่เป็นคนโสดนะครับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเรียกว่าความรักเนี่ยจะมีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมีการปรับปรุงแก้ไขบางสิ่งบางอย่างเนี่ยให้เกิดความสำเร็จความลงตัวกันได้นะครับในเรื่องของความรักส่วนคนโสดเนี่ยในช่วงต้นเดือนอาจจะมีการคบกับใครบางคนแต่ความมั่นคงยังคงไม่ค่อยมีความมั่นคงสักเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากกลางเดือนไปแล้วความรักมีความลงตัวมากขึ้นมีเกณฑ์ที่เรียกว่า มีความสัมพันธ์ที่มีความลงตัวนะครับดีขึ้น หรือใครบางคนนะครับอาจจะมีเกณฑ์เรียกว่าอาจจะมีการเลิกลากับใครบางคนไปและในกลางเดือนอาจจะได้พบเจอคนรักความรักใหม่เข้ามาได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความรักนะครับของชาวลัคนาราศีกุมที่ครูพีได้พยากรณ์แล้วก็วิเคราะห์ออกมาให้อย่างละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักขอบคุณนะครับที่รับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ